ตอนนี้ค่ะถึงเวลาแพ็คกระเป๋าแล้วออกไปเที่ยวให้ฉ่ำปอดกับช่วงปลายปี กับโครงการสุขดีๆปลายสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยนะคะ ที่จัดขึ้นโดยททท.ค่ะ ซึ่งจะพาทุกคนนะคะ ทุกครอบครัวออกไปค้นหาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และพบความสุขง่ายๆ ที่รออยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะ เช่นป่าต้นนางพญาเสือโคร่งที่จะออกดอกสีชมพูสดใส ทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ เลยและเพชรบูรณ์ หรือจะเป็นดอกไม้ป่าที่บานในภาคอีสานนะคะ โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี รวมไปถึงทะเลหมอกยอดเขา สายหมอกที่ลอยเหนือผิวน้ำ พระอาทิตย์ขึ้นและตกที่จะสวยเป็นพิเศษในช่วงปลายปีนี้ค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเที่ยวตามแบบฉบับ 4 Celebrity ที่ทางททท.เลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์ในแคมเปญนี้นะคะ ทั้งป๋าเต็ดยุทธนา ตัวแทนการท่องเที่ยวตามสไตล์วัยเก๋า กายฮารุและแก๊งสามกุมารกับการท่องเที่ยวแบบครอบครัว วีเจจาณัฐฐากับการท่องเที่ยวตามสไตล์คนรักสุขภาพ และเจ้านายจินเจตกับการท่องเที่ยวตามแบบฉบับคนรุ่นใหม่ค่ะ พร้อมส่วนลดสุดพิเศษนะคะสำหรับสินค้าและบริการการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการกว่า 200 ราย รวมไปถึงโปรโมชั่นส่วนลดจากโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการอีกมากมายค่ะ ผ่านทาง Website นะคะ www.สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย.com หรือสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amazing Thailand หรือโทร 1672 Travel Buddy ค่ะ